เพลงเข้ากับที่นี่มากเลยระยองฮิ ขอขอดูมือชาวระยองฮิหน่อยเด้อ อ้าวเป็นระยองเลยโอ้โหระยองเหรอระยองเหรอ ฮะอินอินกับระยองโอโอเคดีมากเลยนะครับผมขอเสียงขอเสียงขอเสียงชาวระยองกรี๊ดให้ผมดังๆหน่อย น่ารักที่สุดน่าขอเสียงทุกคน <laughs> ดีมากน่ารักมากให้ทำอะไรก็ทำนะครับผมต่อไปเพลงนี้ชื่อเพลงว่าบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำอาจจะไม่อยู่ตรงทะเลแต่นึกถึงทะเลเข้าไว้ เราจะมาทำมือเป็นคลื่นด้วยกันให้มันดูเหมือนทะเลตรงนี้นะฮะ โอเค ไปเลยฮะ ขอบคุณสำหรับทิชชู่ อ่ะเตรียมชูมือได้เลย อะไรชูไม่ได้อุ้มลูกอยู่ เยี่ยมมากใครสวยขอมือหน่อยแล้ว เดินเบาๆเบาๆปล่อยมันไปตามเสียงเพลงไป มองกันไป มองกันมายิ่งสบในตายิ่งเหงาใจ อกก็สวยตาก็ใส อะไรอะไรก็สวยงามดาวก็อยู่ทะเลก็ยังให้ปล่อยมันไปตามเสียงเพลงไป เพิ่งมารู้ตัวว่าในคืนนี้มีแค่สองเรา เหลือแต่แสงดาวกับเราเท่านั้นใครร้องได้มาแล้ว โอกาสเพียงพลังมันช่างสูงจริงๆคืนนี้เธอช่างสวยจริงๆไม่รู้จะห้ามหัวใจได้ยังไง ถ้าหากมันเพ้อบอกรักเธอลงไปพรุ่งนี้จะมองหน้ากันยังไงจะหาว่าฉัน เป็นคนใจง่ายไหมเธอ สองมือสองมือ ใครชูรวยทันทีเลยอ่ะ ใครชูสวยด้วยอ่ะ เยี่ยมยอด ป่ะ บอกตัวเองสั่งตัวเองจะทำอะไรต้องใจเย็น คำว่ารักไม่ใช่เล่นๆถ้าไม่จำเป็นอย่าพูดไป คำว่ารักดูเล็กๆแต่ว่ามันแทงทั้งหัวใจถ้ามันไม่จริงถ้ามันไม่ใช่จะพูดออกไปเดี๋ยวเสียคน เพิ่งมารู้ตัวว่าในคืนนี้มีแค่สองเราร้องได้ไหม เหลือแต่แสงดาวกับเราเท่านั้น ตบมือหน่อยละโอกาสเพียงพลังมันช่างสู จริงๆคืนนี้เธอช่างสวยจริงๆไม่รู้จะห้ามหัวใจได้ยังไง ถ้าหากมันเพลอบอกรักเธอลงไปพรุ่งนี้จะมองหน้ากันยังไงจะหาว่าฉัน เป็นคนใจง่ายไหมเธอ กางแขนออกมา กางไม่ได้ติดทนน้ำชูแขนขึ้น ชูไม่ได้กลัวกลิ่น เดี๋ยวต่อไปนะเป็นสิ่งที่เราต้องทำพร้อมกัน ปรบมือให้จังหวะผมหน่อยแล้วกันนะฮะ ปะว่า ทุกคนเลย เพิ่งมารู้ตัวว่าในคืนนี้มีแค่สองเรายังไง เหลือแต่แสงดาวกับเราเท่านั้น โอกาสเพียงพล้ำมันช่างสูงจริงๆคืนนี้เธอช่างสวยจริงๆไม่รู้จะห้ามหัวใจได้ยังไง ถ้าหากมันเพลอบอกรักเธอลงไปพรุ่งนี้จะมองหน้ากันยังไงจะหาว่าฉัน เป็นคนใจง่ายไหมเธออีกรอบมาโอกาสเพียงพล้ำมันช่างสูงจริงๆคืนนี้เธอช่างสวยจริงๆไม่รู้จะห้ามหัวใจได้ยังไง ถ้าหากมันเพลอบอกรักเธอลงไปพรุ่งนี้จะมองหน้ากันยังไงจะหาว่าฉัน เป็นคนใจง่ายไหมเธอ ชูมือ เฮีย เป็นสาวละตินกันหน่อยแล้ว อ่าฮะ แล้วก็ปรบมือ ดังดัง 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ขอเสียงปรบมือดังๆหนึ่งทีครับ เขาเป็นใครเนาะเขามาจาก